ในวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 กรมทรัพย์สินทางปัญญา ประสานความร่วมมือกับกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก จัดพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ ว่าด้วยความร่วมมือการจัดทำคลังข้อมูลทรัพย์สินทางปัญญา และข้อมูลด้านทรัพยากรพันธุกรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และการแสดงออกทางวัฒนธรรมดั้งเดิม ณ ห้องประชุมชั้น 14 กรมทรัพย์สินทางปัญญา โดยมีนายทศพล ทังสุบุตร อธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญา และนายแพทย์มรุต จิรเศรษฐสิริ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก ร่วมลงนาม MOU ดังกล่าว โดยมั่นใจว่าจะช่วยป้องกันการลักลอบใช้ทรัพยากรพันธุกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยอย่างไม่เหมาะสมได้
เราคงทราบกันดีนะฮะว่าประเทศไทยนี่มันมีภูมิปัญญาด้านการแพทย์ด้านอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีความจำเป็นกับการทำงานของกรมศิลปปัญญา และการส่งเสริมประดิษฐ์คิดค้นอะไรของคนไทย คนต่างชาตินำเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนไทยไปจดทะเบียนเป็นสิทธิบัตรอะไรต่างๆ การจัดทำโครงการคลังข้อมูลอันนี้ก็จะช่วยคัดกรองว่าทำไงที่จะให้ได้รู้ว่าณวันนี้เนี่ยเราเป็นเจ้าของภูมิปัญญาอะไร และมีฐานข้อมูลที่จะใช้ในการตรวจสอบ การดำเนินการของกรมในการที่จะตรวจสอบสิทธิบัตรว่าอะไรใหม่หรือไม่ใหม่เนี่ยเราเข้าไปในฐานข้อมูลสิทธิบัตรของเรานี่มันจะเชื่อมโยงไปฐานข้อมูลของท่านอธิบดีกรมแพทย์แผนไทย อันนี้คือในส่วนการคุ้มครองที่เรียกว่าคุ้มครองโดยอ้อม คือป้องกันไม่ให้คนอื่นเขาเอาของเราไปจด มันไม่ใช่ของเขาก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นการคุ้มครองภูมิปัญญาของเราโดยทางอ้อม
ด้านนายแพทย์มรุต จิระเศรษฐสิริ อธิบดีกรมการแพทย์แผนไทย และการแพทย์ทางเลือก กล่าวว่าปัจจุบันกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก มีระบบ Thai Traditional Digital Knowledge Library หรือ TTDKL ซึ่งเป็นระบบคลังความรู้ นับเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญ และเกี่ยวข้องกับการเฝ้าระวัง และการคุ้มครองสิทธิบัตร ด้านภูมิปัญญาทางการแพทย์แผนไทย
แต่เมื่อเรามี MOU ตรงนี้เราก็จะร่วมกันรักษาประเทศไทย รักษาเอกลักษณ์ รักษาภูมิปัญญาของไทยเราเอาไว้ ไม่ให้ต่างชาติเนี่ยเอาไปแอบอ้าง เอาไปใช้ประโยชน์ทางการค้าหรือทางอื่นๆได้ ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้านไทยของเราเนี่ยใช้ได้ทั้งเป็นที่เป็นยาเสริมอาหารเป็นเวชสำอาง ซึ่งมีมูลค่าหลายหมื่นล้านบาทต่อปี อย่างน้อยของไทยเรามีของสิ่งที่ดีๆ เราก็ต้องมาช่วยกันที่จะ ต่อยอดมาใช้ประโยชน์อย่างดีที่สุดนะครับ
สำหรับการจัดทำฐานข้อมูล และการร่วมกันดำเนินการภายใต้ MOU ฉบับนี้ จะเป็นส่วนเติมเต็มที่สำคัญของไทย ในการปกป้องและคุ้มครองทรัพยากรพันธุกรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาติอย่างรอบด้าน และเป็นการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือ รวมทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภายในประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์อย่างสูงสุด จนนำไปสู่การผลักดันให้การคุ้มครองในต่างประเทศ และในระดับระหว่างประเทศต่อไป